อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถติแนนได้เลยนะ สามารถคอมเมนต์ ว่าได้เลยนะ ไม่ว่าจะเบาบอกได้เบาหนักได้หนักแรงได้แรงในรับได้ ประมาณว่าถ้าพูดผิดตรงไหนพูดเร็วมากไป พูดช้าเกินไปช้าคงไปไม่ได้ เพราะว่าในเนี่ยค่อนข้างพูดเร็วแล้วพอพูดเร็วปุ๊บเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดเหมือนคนติดอ่างซะงั้น ก็ตอนนี้ก็พยายามพูดช้าอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอสวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้ของแนนนะคะ เช่นเคยค่ะ นั่งแบบนี้ท่าทางแบบนี้บุคลิกแบบนี้ตั้งกล้องแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะมี something ค่ะ มี something นะคะ มีบางอย่างนะคะ ที่ต้องการมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ มีไม่กี่อย่างหรอกค่ะที่แนนมาตั้งกล้องแล้วพูดนะคะหนึ่งเลยก็คือแบบมีหนังสือดีๆ อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันกันกับ2เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพราะเนื่องด้วยในเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษที่ตัวเองเรียนเนี่ย มันเรียนหลายหลายตัวใช่ไหมแต่ว่าก็มีบางตัวที่รู้สึกว่ามันเป็น BasicEnglish เป็นภาษาอังกฤษพื้นฐาน แล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวแนนแล้วก็ ทุกๆคนใน Facebook เนื่องด้วยใน Facebook เนี่ย มีทุกระดับเลยตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย และช่วงนี้จะเยอะมากช่วงเด็กๆเนี่ยจะมีเยอะมากในเพื่อนเพื่อนในเฟซแล้วก็แบบลุงป้าน้าอาก็มีเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าช่วงนี้จะเยอะกว่าเนาะก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเกิดประโยชน์ต่อคนดูน่ะ ต่อเพื่อนๆน่ะที่เราสามารถทำได้ก็อยากจะทำเพราะเนื่องด้วยตัวเองก็เป็นคนชอบพูดชอบพูดชอบพูดคนเดียวนี่ก็พูดคนเดียวเนี่ยทำหลายคลิปเนี่ยอันนี้อันที่3นะที่บันทึกอยู่อะนะคะก็พยายามมาก ถ้ารู้สึกว่าถ้าต้องการแค่จะเอาเป็นความรู้ให้ตัวเอง อ่านจบ ได้ตัวเอง แต่เนี่ยต้องมาอัดวิดีโอ ทำอันเนี้ยภาษาพิมพ์อะเขาเรียกอะไรหนังสือ แล้วก็ตัดต่ออีกนิดหน่อย มันก็นานอยู่นั่นแหละ ต้องมีความพยายามมากเลยนะ นั่นเองก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราทำได้เราก็อยากจะทำนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะก็มาในภาษาอังกฤษที่สืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ คลิปวิดีโอก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะของการถามตอบในชื่อว่า What's your place like เป็นการถามถึงลักษณะที่อยู่อาศัยของคนอื่นของใครก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์บางทีเราอาจจะถามถึงเวลาเราจะไปซื้อหรือจะเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าจะเช่าอะไรเราก็สามารถใช้ประโยคเหล่านั้นถามได้ หรือว่าต้องการถามแค่ ถามเฉยๆกับเพื่อนที่เรารู้จักก็ได้ ซึ่งมาสืบเนื่องกันยังไง ก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช่ไหมเราเป็นคนที่ว่าย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้นแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากซื้อของอ่ะ เราอยากซื้อทีวี เราอยากซื้อ ตู้เย็น เราอยากซื้อโซฟา เราอยากซื้อนู่นนี่นั่นเข้าบ้าน เข้าที่พักของเรา แต่เราไม่รู้มันจะไปซื้อที่ไหน เราก็สามารถถามเพื่อนได้ใช่ไหม ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ประโยคทั้งถามและตอบวันนี้นะคะ ก็มาในหัวข้อ Where can I get a TV? Where can I get a TV? ฉันสามารถไปซื้อทีวีได้ที่ไหนอ่ะ นั่นเองนี่ก็คือหัวข้อนะคะ แต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยเราสามารถไป get อันอื่นได้นอกจากทีวีเนาะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งลักษณะของการถามนะคะ มี 3 แบบ 3 แบบนี้นะคะ เราสามารถสลับสับเปลี่ยน สามารถเลือกอันใดอันหนึ่งได้ ไม่จำเป็นต้องอัน 1 อัน 2 หรืออัน 3 อันใดอันหนึ่งได้หมดเลย แล้วก็จะมีการตอบด้วย แต่ว่าแน่ก็ขอหยิบยกมาเป็นชุดเลยนะ ถามตอบชุด 1 ถามตอบชุด 2 แล้วก็ถามตอบชุด 3 นะคะ โอเค เริ่มกันเลย ถามตอบชุดที่ 1 เหมือนเดิมเหมือนข้างบนเลย ก็คือ Where can I get a used sofa? เปลี่ยนเป็น used sofa นะคะ used sofa. Where can I get a used sofa? ฉันสามารถไปซื้อแบบโซฟามือสองได้ที่ไหนอะแก ถามเพื่อน used sofa แปลว่าโซฟามือสอง ซึ่ง used เป็น adjective ขยาย sofa ซึ่งเป็น noun a used sofa โซฟามือสอง Where can I get a used sofa? ฉันสามารถไปซื้อโซฟามือสองได้ที่ไหนอะแก คำตอบนะคะ ประมาณแบบ เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะแก ก็สามารถตอบไปได้ว่า Why don't you look in the newspaper? Why don't you look in the newspaper? เพื่อนก็อาจจะงงๆนิดนึง เพราะว่าไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ เพื่อนก็เพราะว่าอะไร เพราะคำตอบมันก็คือทำไมคุณไม่ลองไปหาดูในหนังสือพิมพ์ดูเล่าอะไรอย่างนี้ ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ ก็สามารถแนะนำได้อย่างหนึ่งว่า How about looking online? How about looking online? แล้วดูออนไลน์เป็นยังไง ดูในโทรศัพท์ไง search ใน Shopee Lazada Google YouTube Facebook แล้วแต่คุณอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็อ๋อใช่เลยอะไรอย่างงี้ โอเค มาชุดที่2นะคะ แบบที่2 เราก็สามารถถามได้ว่า Is there some place I can get a used sofa? Is there some place I can get a used sofa? มีที่ที่สามารถไปซื้อแบบโซฟามือสองไหม มีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาถาม is there ก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องตอบว่า there yes there is หรือว่า no there isn't นะคะ ถ้าเรารู้เราก็บอกเขาไปเลย แต่ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้อันที่สองได้ ถ้าเรารู้ก็เราก็สามารถบอกได้ว่า you can go to จุดจุดจุด you can go to จุดจุดจุด ที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะตอบที่ไหน หรือประมาณว่าถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะไปI would go to จุดจุดจุด I would go to จุดจุดจุด ได้เลย โอเคนะ ส่วนอันที่3 อันนี้อาจจะเจาะจงนิดนึงว่า มีที่ดีๆสักที่ไหมที่สามารถซื้อทีวีแล้วกันทีวีอ่ะมีที่ดีๆสักที่ไหมที่จะสามารถซื้อทีวีได้ ก็สามารถถามได้ว่า Where is a good place to get a TV? Where is a good place to get a TV? Where is a good place to get a TV?
เพื่อนก็ประมาณแบบว่า ที่ที่ดีที่สุดนะ ที่จะแบบที่ที่ดีที่จะซื้อทีวีนะ ก็คือที่นี่ ที่ไหนดี สมปองอิเล็กทริกละกัน สมปองไหน ก็สามารถตอบได้ว่า A good place to get a TV is สมปองอิเล็กทริก นั่นเอง หรือว่าที่ที่ดีที่สุดนะ ที่จะไปเอามันนะ ที่จะซื้อมันนะ ก็คือสมปองอิเล็กทริก ก็สามารถตอบได้ว่า The best place to get a TV is สมปองอิเล็กทริก The best place to get it is สมปองอิเล็กทริก นั่นเอง หรือเราต้องการที่จะบอกว่าถ้าเป็นฉันนะ วิธีที่ดีที่สุดสำหรับฉันก็คือ ใช้โทรศัพท์ search ใน Lazada หาใน Google หาใน Shopee หาใน Facebook หรือว่าแบบประมาณว่าใช้ออนไลน์น่ะ ง่ายสุด หรือว่าแบบเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถตอบได้ว่า My best bet is to look online. My best bet is to look online. นั่นเองจบปิ๊งใช่ปะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ สรุปแล้วมันมีทั้งหมด 3 รูปแบบการถาม มันแล้วแต่เราว่าเราจะถามแบบไหน แล้วก็มีหลากหลายคำตอบ แล้วแต่เราเหมือนกันว่าเราจะตอบแบบไหน หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์แก่กับทุกคนมากๆเลย ไม่มากก็น้อยแหละ ไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้ภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ Stay safe, stay home นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกคนสามารถติแนนได้เลยนะ สามารถคอมเมนต์ว่าได้เลยนะ ไม่ว่าจะเบา บอกได้เบา หนักได้หนัก แรงได้แรง แนนรับได้ ประมาณว่าถ้าพูดผิดตรงไหน พูดเร็วมากไป พูดช้าเกินไป ช้าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในเนี่ยค่อนข้างพูดเร็ว แล้วพอพูดเร็วปุ๊บเนี่ย มันจะติดติดขัดขัด เหมือนคนติดอ่างซะงั้น ก็ตอนนี้ก็พยายามพูดช้าอยู่นะคะ ทุกคนก็สามารถแบบติได้เลย แนนไม่ว่า แนนรับได้ แนนชอบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากให้ทำคลิปวิดีโอแบบไหน เพราะแนนก็อยากทำคลิปวิดีโอเหมือนกัน อยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่ว่าก็มันแบบยังไงอะ ติดอ่างอยู่ละ มันค่อนข้างแบบซับซ้อนนิดนึง เพราะแนนตัดต่อไม่ค่อยเก่ง ก็พยายามเรียนรู้อยู่นะคะ ย้ำอีกที ติได้ติ เตือนได้เตือน แรงแนนชอบ รับได้ค่ะ ไม่ชอบหรอกแรง แต่ว่ารับได้ บ๊ายบายค่ะ